ขึ้นเขาคิชฌกูฏปฏิบัติธรรมในวันแผ่นดินไหว 28 มีนาคม 2568 มาถึงในตอนค่ำ มนเจริญสมาธิ นั่งกรรมฐาน กราบนมัสการรอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏ ขอน้อมส่งบุญให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง ให้มีแต่ความปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน และนับจากนี้ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท จงเร่งสร้างคุณงามความดี ที่สุดแล้ว ทุกๆบุญที่เราสร้าง ทุกๆความดีที่เราทำ จะนำพาเราให้ปลอดภัย บุญรักษาพระคุ้มครองทุกคนนะคะ